สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับกล่องโฟมมือสองกล่องใหญ่ที่พี่ลงขายในอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้จะมีขนาด 46 คูณ 37 คูณ 37 เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวพี่จะวัดให้ดูอีกรอบนะนี่ตัวนี้ถึงตรงนี้นะครับตึ๊ดนะ46 เซนนะ แล้วแนวนี้ถึงแนวนี้นะครับปึ๊บตรงนี้นะครับ37 เซน แล้วก็แนวสูงของเรานะครับจากมุมนี้ถึงมุมนี้ ทั้งหมดก็37 เซนนะครับก็เดี๋ยวพี่อันจะเปิดให้ดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับกว้างๆอย่างนี้ไปเลยโอเคครับสำหรับหลายคนนะครับอาจจะเฮ้ยนึกไม่ออกนะพี่อัน37คูณ37คูณ46เนี่ยมันขนาดไหนอ่ะพี่อันเทียบนะครับกับของใช้ในบ้านทั่วไปนี่นะครับ เห็นไหมครับถ้าเกิดเราเทียบกับนี่ นะครับน้ำมันพืชก็จะเห็นนะครับว่าเฮ้ยมันมีขนาดใหญ่ต่างกันมากนะครับดังนั้นก็สามารถบรรจุของได้เยอะแล้วก็หรือจะใช้กับนี้นะครับกับขวดนะครับที่มันเป็นใส่ชานะครับเห็นไหมครับนี่ก็กว้างต่างกันเยอะนะครับดังนั้นจะมีพื้นที่เหลือค่อนข้างที่จะเยอะมากนะเห็นไหม อ่ะ คราวนี้นะครับมาดูแนวนี้ ถ้าเกิดใส่เข้าไปคือแนวสูงเนี่ยมีพื้นที่เหลือแน่นอนนะครับมีพื้นที่เหลือแน่นอนให้ใส่ได้แล้วปิดฝาได้คราวนี้มาดูแนวนอน แนวนอนก็ขนาดนี้นะครับประมาณอย่างนี้เห็นไหมครับพอเปรียบเทียบกันได้เนาะ แล้วก็คราวนี้นะครับมันจะมีเห็นไหมครับไอ้ขอบข้างๆเนี่ยขอบข้างๆตัวนี้ก็หนานะขอบด้านข้างตัวนี้มันหนาอยู่ที่เดี๋ยวพี่อันวัดให้นะครับให้ดูกันจะๆเลยอยู่ที่2 เซนครึ่งนะครับ 2.5 เซนติเมตรดังนั้นถือว่าหนามากนะครับดังนั้นเนี่ย โอเคนะครับถือว่าเป็นการ support แรงนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับปกป้องของข้างในได้เป็นอย่างดีนะครับโอเคครับตัวนี้พี่ก็ลงขายในเน็ตนะครับพอดีพี่อัน มีคนมาถามพี่อันเยอะว่าเฮ้ยมันประมาณขนาดไหนอะถ่ายรูปแล้วเขายังไม่เข้าใจนะครับพี่อันก็เลยทำคลิปนะครับลงมาว่ามันจะได้เห็นเนาะว่าความจริงเนี่ยขนาดมันเป็นขนาดไหนก็ใส่ของได้เยอะมากนะครับก็ตัวนี้นะครับพี่อันขายอยู่ที่เทศบาลนครอุดรธานีนะครับดังนั้นที่ใครที่อยู่ในตรงเนี้ยสามารถมารับมาส่งกันได้แต่ว่าถ้าเกิดส่งข้ามจังหวัดไม่เอานะครับเพราะว่าพี่อันเคยทำไปรษณีย์กับเคอรี่แล้วตกกล่องละ100 กว่าบาทถ้าเกิดตกกล่องละ100 กว่าบาทคุณก็ไปซื้อกล่องมือสองที่จังหวัดของคุณนะครับมันจะถูกกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าครับผม